สวัสดีค่ะ เจอกันกับ nuttyploy ชมพูคนนี้คนเดิมในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของมาร์คเป็นมาส์กโคลนสูตรพิเศษที่ช่วยในเรื่องของการดูดซับนะคะ สิ่งสกปรกต่างๆ ออกจากผิวหน้าออกจากรูขุมขนของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งมาร์คที่ตี้จะมาเมาให้ฟังในคลิปนี้นะคะนั่นก็คือตัวนี้ค่ะนี่ค่ะ คือตัวนี้ที่เราจะเอามาเมาท์มอยกันให้ฟังในคลิปนี้นะคะ มาร์คตัวนี้มีชื่อว่า Tully Pairry นะคะ เป็นมาร์คสูตรพิเศษอย่างที่ตี้บอกไปว่าสามารถที่จะดูดนะคะ สิ่งสกปรกต่างๆ ที่มันอยู่ที่ใบหน้าของเรานะคะ แล้วก็รวมไปถึงที่มันแบบว่าซ่อนอยู่ตามรูขุมขนของเราให้ออกมานั่นเอง ซึ่งนัตตี้ก็ได้ลองใช้แล้วแล้วก็ประทับใจในผลลัพธ์ของเขานะคะ แล้วก็มีแฟนเพจนะคะ บอกว่าให้นัตตี้มาพูดถึงคุณสมบัตินะคะ แล้วก็วิธีใช้เจ้าตัวนี้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะมีส่วนผสมนะคะ คุณสมบัติมากมายเลยมาดูส่วนผสม ส่วนผสมตัวแรกของตัวนี้นะคะ ได้แก่สาหร่ายสีแดงนะคะ ซึ่งตัวนี้จะช่วยทำให้ผิวของเรานี่อ่อนเยาว์แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยได้ด้วยนะคะ ตัวที่2ค่ะคือ milk protein นะคะ ช่วยผิวนุ่มชุ่มชื้นสบายผิวมากขึ้นนะคะ ตัวที่3คือ arbutin ค่ะ ช่วยทำให้หน้าขาวใส ตัวที่4คือคอลลาเจนนะคะ ในรูปแบบของไมโครคอลลาเจนนะคะ ที่สามารถที่จะบำรุงผิวได้ดีกว่าในรูปแบบอื่นๆนะคะ ช่วยทำให้หน้าเด้งขึ้น ช่วยกระชับผิวของเราด้วยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเป็นสารสกัดจากเมล็ดองุ่นด้วยนะคะ นี่จะช่วยทำให้เพิ่มความขาวใส แล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ นี่ก็คือส่วนผสมนะคะ แล้วก็รวมไปถึงคุณสมบัติพิเศษของแต่ละตัวนั่นเองค่ะสำหรับการทำงานของมาร์ค Tully Pairry ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นการดูดเอาสิ่งสกปรกนะคะ แล้วก็สารพิษที่ตกค้างในผิวหน้าของเรานี่ออกไปนะคะ แล้วก็สามารถทำความสะอาดได้ลึกเข้าไปถึงรูขุมขนของเรานะคะ แล้วก็เขาจะช่วยเรื่องของการผลักวิตามินต่างๆ เข้าไปบำรุงแทนที่ด้วย ผิวของเราก็จึงขาวสว่างใส รู้สึกว่าหน้าเด้งขึ้นทันทีที่ใช้นะคะ ยิ่งถ้าเราใช้แบบต่อเนื่องนะคะ ผิวของเราก็จะแข็งแรงขึ้นนะคะ ขาวใสดูมีสุขภาพดียิ่งขึ้นนะคะ อย่างเห็นได้ชัดนั่นเอง แล้วก็ตัวนี้พิเศษอีกอย่างหนึ่งด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบเป็นสิวหรือว่าหน้าไปแพ้สารสเตียรอยด์มา แล้วก็ก่อให้เกิดอาการเกิดเป็นสิวขึ้นมาเนี่ย ตัวนี้นะคะสามารถที่จะบรรเทาอาการสิวอักเสบ แล้วก็บรรเทาอาการแพ้ของหน้าเราได้ด้วยนะคะ ก็ตอนไหนที่ช่วงไหนที่ตี้เป็นสิวอักเสบนะคะ อย่างช่วงนี้ตี้มีสิวอักเสบบริเวณหน้าผากคาง แล้วก็ตรงใต้จมูกตรงนี้นะคะแต่แต้มเฉพาะบริเวณที่แบบเป็นสิวอักเสบนะคะ ตื่นขึ้นมาสิวจะรู้สึกว่าสิวมันแห้งขึ้นนะคะ คือนัตตี้พอกแปะโปะไว้ทั้งคืนเลยนะคะ ก็จะช่วยลดการอักเสบของสิวได้ค่อนข้างดีนะคะ มาดูทางด้านของวิธีใช้เลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวตัดไปที่หน้าสดเลยจ้าสำหรับวิธีใช้นะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเคลียร์หน้าของเราให้สะอาดด้วยโฟมล้างหน้าที่เราใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ใครที่มีเมคอัพอะไรต่างๆ ก็ควรที่จะเคลียร์เมคอัพก่อนให้เรียบร้อยให้หน้าของเราสะอาดนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะพอกมาร์กนะคะ ลงไปที่ผิวหน้าของเรานะคะ มาร์กเนี่ยเราจะพอกหนาๆได้เลยนะคะ ทาลงไปที่ผิวหน้าของเราได้เลย วิธีใช้ก็เหมือนกันพอกหน้ามาร์กหน้าทั่วไปนะคะ แต่ว่าเราจะพอกให้หนาๆกันนิดนึงนะคะ ตรงไหนที่เป็นสิวอักเสบนะคะนัตตี้จะทาตรงนั้นเยอะๆตอนนี้นัตตี้เป็นสิวตรงนี้นะคะ เนี่ยเลยใต้จมูกเนี่ยกำลังแบบเจ็บๆมาคือมันจะช่วยในเรื่องของการบรรเทาอาการอักเสบของสิวได้นะคะ โคลนพอกหน้าบางตัวนะคะเขาจะผสมแป้งอยู่แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ผสมแป้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราพอกไว้ครบ 15-20 นาทีแล้วเนี่ยให้เราล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าของเรานะคะเพราะว่าโคลนบางตัวแล้วเนี่ยเขาจะบอกว่าไม่จำเป็นต้องล้างหน้าด้วยโฟมก็ได้นะแบบว่าล้างด้วยน้ำสะอาดอะไรอย่างนี้หน้าก็ดูขาวใสนะคะแต่ว่ามันอาจจะขาวใสเพราะแบบแป้งที่มาผสมอยู่ในโคลนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวนี้เขาทาให้ล้างออกด้วยโฟมเลยนะคะแต่ว่าหน้าก็ยังดูขาวใสนะคะหลังจากพอกหลังจากมาร์กทันทีนะคะ จุดไหนที่แบบหน้าชอบมันเนี่ยนะตี้ก็จะเน้นจุดนั้นนะคะบริเวณ T-zone นะตี้จะมันมากนะคะเพราะว่ามาร์กตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการดูดซับความมันบนใบหน้าของเราออกมาได้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเอ๊ะมันดูดออกมาได้ยังไงเดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนสักประมาณ15นาทีนะคะทาทั่วหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราจะทิ้งไว้ให้มาร์คแห้งนะคะสักประมาณ 15-20 นาทีนะคะเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างพอเราทิ้งไว้ 15-20 นาทีแล้วเนี่ยแล้วก็ไปล้างออกด้วยโฟมล้างหน้าหรือว่าเจลล้างหน้าปกติที่เราใช้เป็นประจำนะคะเดี๋ยวเจอกันอีก15นาทีนะคะ เอาล่ะตอนนี้ผ่านไปแล้ว15นาทีนะคะจะพูดไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าตอนนี้มันแห้งตึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวตี้ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะจะเห็นว่าบริเวณที่มีความมันออกมาเยอะมากนะคะอย่างเช่นจมูกนะจะเห็นว่ามันเป็นจุดๆๆๆเห็นปะนี่คือความสามารถพิเศษของมาร์คที่มันสามารถที่จะแบบว่าดูดความมันของเราออกมาได้ด้วยนะคะจะเห็นว่ามันเป็นจุดๆเนี้ย นี่คือความมันนะคะ ตรงจมูกอะตี้เยอะมาก นี่ค่ะ พูดแรงไม่ได้นะคะเดี๋ยวมาร์กแตกโอเคเดี๋ยวตี้ไปล้างหน้าก่อนนะคะตี้ไปล้างหน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสิ่งที่รู้สึกได้หลังจากที่มาร์กนี่รู้สึกว่าผิวเนี่ยสะอาดขึ้นนะคะรู้สึกผิวเหมือนโดนทำความสะอาดมาล้ำลึกนะคะแล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูกระจ่างใสขึ้นมาดูสดใสขึ้นมาทันทีหลังจากที่มาร์กนะคะซึ่งแตกต่างกันจากมาร์กโคลนทั่วไปที่แบบว่านัตตี้เคยใช้มานะคะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าทำให้ผิวแห้งตึงอะไรมากมายนะคะก็ถือว่าเป็นตัวที่คุณภาพโอเคมากๆนะคะสำหรับมาร์กตัวนี้นะคะ หลังจากที่เรามาร์กหน้าด้วยตัวนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะผิวของเราก็จะสะอาดขึ้นนะคะรูขุมขนสิ่งสกปรกต่างๆเนี่ยมันก็จะหลุดออกมาทำให้เวลาที่เราทาสกินแคร์ต่างๆของเราที่เราใช้เป็นประจำไม่ว่าจะเป็นครีมบ้างเป็นเซรั่มบ้างนะคะจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทาครีมของเราด้วยเพราะว่าเราไม่มีสิ่งสกปรกที่มันอยู่บนบริเวณผิวหน้าของเรามันก็จะทำให้ครีมเนี่ยซึมเข้าสู่ผิวได้ดียิ่งขึ้นแล้วก็เห็นผลได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะสำหรับอัตราความถี่การใช้ตัวนี้นะคะนัตตี้จะใช้สัปดาห์ละ2 ครั้งเท่านั้นเองนะคะก็พอกให้ทั่วผิวหน้าพอกหนาๆที่นัตตี้บอกนั่นแหละนะคะก็สำหรับใครที่สนใจนะคะเดี๋ยวตี้จะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อให้ละกันนะคะตัวนี้นัตตี้ได้มาจากที่ IG นะคะราคาจะอยู่ที่ 990 บาทนะคะ 50 กรัมนะคะ ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก แล้วก็เราใช้เพียงแค่สัปดาห์ละ 2 ครั้งเท่านั้นเอง แล้วก็เวลาที่ตี้เป็นสิวอักเสบนะคะนัตตี้ใช้ตัวนี้เนี่ยโปะลงไปเลยหนาๆบริเวณสิวอักเสบนะคะ โปะตอนก่อนนอนนะคะ แล้วก็ตื่นเช้ามาค่อยล้างออกนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีเคล็ดลับส่วนตัวในแบบของนัตตี้ที่ใช้ตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็หวังว่าจะถูกใจสำหรับสาวๆที่ชื่นชอบในการมาร์กหน้านะคะ เป็นมาร์กหน้าที่มาร์กแล้วก็ล้างออกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ สามารถเจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะคะ ด้านล่าง YouTube นี้เลยนะจ๊ะ ไม่ต้องแย่งกันเมนแรกนะคะ ไม่เป็นไรรักทุกเมนจ้า แล้วก็อยากให้นัตตี้รีวิวอะไรนะคะ ก็อย่าลืมบอกกันได้เลยที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ ก็จะเอามาเรื่อยๆ มาพูดคุยกันเรื่อยๆ แบบนี้เหมือนเดิมนะคะ พูดคุยกันได้ที่แฟนเพจ nuttyploy แล้วก็ IG Nutty11 ด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย